สวัสดีครับ สายแล้วหิวหิวแล้ว มาดูกันว่าเช้านี้จะได้อะไรกิน ไปร้านอาหารตามสั่ง เดินไปร้านอาหารตามสั่งกัน ว่าจะได้อะไรกิน ไปร้านอาหารตามสั่ง เอาผัดกะเพรากุ้งไข่เจียวจานหนึ่ง พิเศษนะจ๊ะ มาแล้วมาแล้วผัดกะเพรากุ้งที่สั่งไข่เจียวเรียบร้อยร้านเจ๊หมีครับ เจ้าเดิมเจ้าอร่อย โอเคครับไปแล้วเจ๊
จ้า
ร้านนี้นะครับร้านเจ๊หมีอาหารตามสั่ง ไปแล้วกลับบ้านแล้วครับ